มาดูโรงงานผลิตกล่องกระดาษที่ผลิตให้กับแบรนด์มามากกว่า 1,000 แบรนด์ พาเพื่อนๆมาบุก PICK A BOX โรงงานผลิตกล่องกระดาษ location คือปังเวอร์ ลองปักหมุดเมกะบางนาแล้วตาม map มาได้เลย ถึงแล้ว PICK A BOX ตึกสีเขียว กดกริ่งประตูเลย ว้าว มีพนักงานต้อนรับด้วยเข้ามาข้างในนี่ให้อีก
พอ
feel นึงเลยค่ะ กล่องเยอะมาก เพราะที่นี่เขาดูแล packaging กระดาษและงานพิมพ์ให้แบรนด์ต่างๆ มากกว่า 1,000 แบรนด์เป็นแบรนด์รังนก
ไม่ว่าจะ
จองแซมู เห็นแบบนี้อดใจไม่ไหว พาเพื่อนๆไปดูไลน์ผลิตกันดีกว่าว่า PICK A BOX เขาให้บริการอะไรบ้าง ที่นี่เขารับผลิตและออกแบบทั้งลูกฟูกดิจิตอลที่ขั้นต่ำสั่งผลิตเพียง 100 ใบ งานกล่องลูกฟูก งานกล่อง art card กล่องแป้ง พิมพ์สีจัดเต็ม เคลือบด้านและเงา สวยพรีเมียม เท่านั้นยังไม่พอยังรับผลิตกระดาษห่อสินค้าและอาหาร สติกเกอร์หลากหลายรูปทรง เมนูอาหาร การ์ด โปรโมชั่น คูปอง นามบัตร สายคาดกล่อง รองรับกำลังผลิตตั้งแต่จำนวนน้อยร้อยใบไปจนถึงหลักแสนใบเลยล่ะค่ะ
PICK A BOX คิดรอบกล่อง
สร้างสรรค์ทุกวันเป็นไปได้จริงๆเพื่อนสนใจอยากสั่งผลิตกล่องหรืองานพิมพ์
เพื่อนๆ
add ไลน์เข้ามาปรึกษาได้เลยค่ะ ทีมขายตอบแชทเร็วมาก